เลยนี่เพื่อนสบายดีนี่ทอดแล้วเลยนี่เห็นบ่ กินข้าวเหนียวเด้อมานี่ นี่คือข้าวเจ้าลืมไป มามามากินข้าวน้ำกัน ข้าวเช้าน้ำกันเด้อเพื่อนๆเด้อ นี่ อืม ครับคุณผู้ชม กินข้าวหลาย ของมันแซ่บ หมูหมักน้ำผึ้งทอด อืม นี่ มา เหลืองงามแซ่บ ไม่ได้ย่องตัวเองเลยว่าอีหลี แซ่บเลย อืม แซ่บมากเพื่อนๆ อ่ะ อืมครับ ครับคุณผู้ชม ผัก ผักชีหอมบัวนี่กินกับ ต้นหอม อืม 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 ครับ กินข้าวหลายๆของจับ แบบเปลืองของกิน อืม อ๋อ ผักชี อืม แซ่บเพื่อนๆแซ่บนะ หมูหมักทอดน้ำผึ้ง หมูหมักน้ำผึ้งทอด อืม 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 หลายอย่าง อืม ครับ อืมอ่ะ เอาเต็มจาน อืม อืมอืม อืม ผักชี อืม แบบ เอา มันแซ่บมันติดมือ มันแซ่บหลาย ครับ หาซื้อ อืมเพื่อน นะ หากันเด้อ มันชอบหรือ ไม่ตัว อืมหมู อย่างงามบ่ ครับ อืม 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 อืมอ่ะ ได้เหรอ เพื่อนอยากน้ำบ่ อยากนะตี้ อยากกินน้ำแล้วมันบ่ ไปเห็ดกินเลยเพื่อนๆ หมูมะน้ำผึ้งทอดเด้อเพื่อนๆใส่น้ำผึ้งน้ำซอสแซ่บหอม ก็ขอให้เบิ่ง คลิปวิดีโอที่แรกเด้อคลิปที่หนึ่งเห็ดเห็ดคลิปเห็ดกับข้าว ขอให้เบิ่งได้เด้อเพื่อนๆเด้อ ขอบใจหลายเด้อเพื่อนเด้อกับ เพื่อนๆสามารถที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามแน่ กด ซับสไครบ์ ให้เด้อเพื่อนๆเด้อ เพราะเป็นกำลังแรงใจให้เนาะอยากมีเพื่อนหลายๆคนเนาะ เพื่อนๆมีเพื่อนหลายกับมีกำลังแรงใจหลายเนาะ ครับบ่าวแอคนไกลบ้านเนาะ จากพ่อแม่มาอยู่ เมืองหลวงเนาะหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เพื่อครอบครัวเฮาเนาะ ขอขอบใจหลายเด้อเพื่อนสำนีเด้อกินก่อนเพื่อนที่อยากนำ <laughs> เอาไว้พออีกคลิปหน้าต่อไปเนาะว่าเสร็จยังให้กินก็ถ้าติดตามไปเนาะขอบคุณครับขอบใจหลายๆ